ตามข่าวอ่าผู้ว่านี่รู้สึกว่าจะเหลือวันที่สองพฤษภาใช่ไหมครับผมติดตามข่าวอยู่บ่อยแต่ว่าได้ยินชื่อคนไม่มั่งคนเก่ามั่ง
ใจลึกๆอย่าไปเห็นว่ากรุงเทพมันเป็นกรุงเทพเมืองเขาว่าซาว่าเป็นเมือง อันงามเป็นเมืองทันสมัย
ผู้ว่าที่เพิ่นเข้าใจเข้าใจประชาชนนะคะเข้าใจประชาชนแล้วเข้าใจสถานที่พร้อมบ่แม่นว่าเข้าใจประชาชนซื่อๆสิเอาแต่ใจประชาชนว่าสิเฮ็ดแบบนั้นแบบนี้ให้แต่ว่าสถานที่มันเฮ็ดบ่ได้จังซี่นะคะ
บูรณาการสถานที่สาธารณะที่ว่ามันรกร้างนำมาใช้ประโยชน์ในส่วนที่ว่าปรับภูมิทัศน์ให้เกิดธรรมชาติเกิดป่าไม้ในในเมืองป่าปูน
กรุงเทพแปดปีแล้วเขามาได้เลือกตั้งนะครับเขาก็ดีใจด้วยเปิ้ลที่เปิ้ลจะได้เลือกตัวแทนของเปิ้ลนะครับถามว่าอยู่ต่างจังหวัดก็ก็ ลุ้นไปเปิ้ลฮะ ว่าเปิ้ลจะได้คนอย่างที่เปิ้ลชอบเลยเขาก็ลุ้นไปเปิ้ลว่ามันจะเหมือนที่เขาชอบพอ
ก็เป็นผู้ร่วมต่อสู้ของม็อบชาวนานะครับที่ไปร่วมต่อสู้อยู่ข้างกระทรวงการคลัง คนกรุงเทพควรเลือกผู้ว่าที่ต่อสู้กับการคอร์รัปชันนะครับเพราะว่าผมมองว่า จังที่เพิ่น อิหยังก็สู้ดีเบตกันเนี่ย ถ้าผู้ใดต่อสู้ในเรื่องคอร์รัปชันได้ผมคิดว่าสิเฮ็ดให้กรุงเทพนี่เจริญหลายกว่านี้เพราะว่างบประมาณมันก็หลายอยู่แล้ว
กับอีกอันนึงนั่นผู้ว่า แม่อยากให้ว่า เป็นคือจังเจ้าบ้านเจ้าบ้านของกรุงเทพนะคะจังคนต่างจังหวัดไปไปก่อม็อบจังซี่เนาะไปก่อม็อบไปม็อบมันก็บ่มีแต่ม็อบชาวนาบ่ค่ะม็อบหลายถ้ามีสถานที่ก็อยาก ให้เจ้าบ้านเตรียมเตรียมให้เพื่อสิได้ ว่าเป็นเป็นความสะดวกจากน้อยนะคะเป็นคือคนไทยมีน้ำใจมีน้ำใจต่อกันเนาะค่ะคนไทยมีน้ำใจมีเอื้ออาทรกันถ้ามาบ้านเฮาถ้าเพิ่นเอิ้นว่ามาหยามภาคอีสานน่ะมาหยามบ้านเฮาก็ต้อง หนึ่งมีน้ำให้กินแน่ มีหม่องให้นอนแน่จังซี่แหมค่ะห้องน้ำห้องนอนก็มีแน่การระบบอันนี้หยังก็ ธรรมดานี่แหละค่ะแต่บ่เอาเลิศหรูหรอก
ลุยๆแล้วก็เห็นแก่พี่น้องส่วนรวม เห็นแก่ว่าความเดือดร้อนของคนในชุมชนแบบว่าพวกสลัมจังซี่เขาเดือดร้อนอีหยังใส่ใจเขาให้มันหลายๆแน่อย่าไป เอื้อแต่พวกรวยๆหลายบ่จำเป็นดอกพวกรวยมีจิกินอยู่แล้วมันล้นฟ้าอยู่แล้วเห็นใจคนจนๆแน่เขาอยู่น้ำเหม็นๆนั่นเฮ็ดจังใดนั่นน้ำมันสิเซาเหม็นนั่น ซอยเขาแน่ แม่ไปแต่ละเที่ยนี่กินเขาก็บ่ได้ อยู่ได้จังใด
มันก็มีหลายอย่างที่ประทับใจและก็บ่ประทับใจ คือประทับใจคือว่าหาเงินได้ง่ายได้ส่งพ่อแม่เฮาได้ช่วยเหลือทั้งบ้าน แต่ว่าที่บ่มักก็คือ อึดอัด สิ่งแวดล้อมร้อนตลอดกาล บ่มีคำว่าเย็นเลย
คิดว่าจะทำได้
ก็แก้ไม่ได้อยู่ดี
ว่าทำได้ครับ
มันก็คงจะยากคงคงจะบ่ได้
คงได้ในระดับหนึ่งนะครับ ลุงอยู่แค่สามสามสิบนาทีเนี่ยน้ำขึ้นมาละท่วมละท่วมถนนละอ่าอย่างกรุงเทพมันจะขุดขุดคลองรอบอย่างไร คือปัญหาขยะมันก็ยังมีอยู่ แล้วเมื่อขยะมีไปอุด ตั้งหลายใบน้ำคือ ฝนตกลงมาน้ำก็ท่วมอยู่ดี
ระบบระบายน้ำอย่างพวกนี้เพิ่งซึ่งมันวางไว้ดีแล้วหรือเปล่าตอนตั้งแต่แต่แรกหรือว่ามันขาดตกบกพร่องตรงไหนหรือว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือว่าอย่างทำให้ปัญหามันสะสมหรือว่าปัญหามันเป็นเรื้อรังมาตลอด
เรื่องการการแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำท่วมนี่นะ นะครับเพราะว่าพี่น้องชาวบ้านหูเนาะ ว่าตรงไหนตรงไหนมันติดตรงไหนมันบ่ติดเนี่ย กี่ตารางกิโลเมตรอะคนในผู้ว่าในกรุงเทพต้องมาดูแลหมดอะแต่ว่าถ้าในชุมชนดูแลเนี่ยผู้หลวงว่าคิดว่ามันจะแก้ไขได้ไงมอบอำนาจให้กับในชุมชนไปจัดการแก้ได้
แก้ปัญหารถติดได้หรือบ่ได้เนี่ย
แก้ได้บ่บ่
คิดว่า
แม่ว่ามันก็ บ่ได้ดอก
บ่ได้ดอกค่ะ
บ่ได้ค่ะรถหลาย
ตามใจผมว่าผมตายไปแล้วก็ยังติดอยู่ขนาดนั้นแหละ
น้ำท่วมรถติดน้ำท่วมรถติด ชาตินี้คุณก็แก้ปัญหาไม่ได้
ไม่มีการจำกัดการซื้อรถซื้ออย่างนะครับผม
เวลาหาเสียงจะสู้เดี๋ยวนี้ตลอดแต่ถึงเวลาเข้าไปแก้ทำมาได้
ตอนเลือกตั้งก็ค่ายฟันไว้ดี เกือบทุกคนไม่ได้ว่าคุณได้คนนึงเกือบทุกคนแต่สิ่งที่พูดขึ้นมาเวลามาปฏิบัติพี่ว่ามันไม่ได้นะ ถ้าได้ได้ตั้งแต่ปียุ่งเทียบที่สองปีมันน่าจะเกได้นะปัญหารถติดนี่กลางก้อนที่ขึ้นไปม็อบมันก็ยังติด อ่าถ้าผู้ว่าเก่งปานนี้เกได้เร็ว
สมัยสมัครมาตั้งแต่คุณสมัครมาแล้วบอกว่าดูแผนทางดูยังหาเสียง โอ้สุดยอดเลยแต่มันผลสุดท้ายมันก็ทำได้เพราะมันบางสิ่งบางอย่างก็ติดขัดเนาะ
เอ่อจะต้องขยายถนนนะการขยายถนนแบบจะไปพ่อเฮียนหลังนี้ข้างทั้งนี้กับบ้านข้างทั้งนี้กับบ้าน แก้ไม่ได้ ฮะแม่ว่า
คนไทยซื้อรถได้บ่มีเงินกับผ่อนบ่มีดาวฟรีดาวฟรีดาวฟรีดาวข่อยก็ซื้อเจ้าก็ซื้อหลายในหมู่บ้านก็เป็นโอ้ยบ่อาแต่กรุงเทพบ้านข่อยนี่บ้านโคกม่วงนี่บ่มีฮอดหม่องสิจอดหน้าเทศกาลคนก็บ่มียางถนนน่ะรถเต็มเบิด
ด้วยความเจริญของพื้นที่ของประเทศของเทคโนโลยีมันเลยมันเลยต้องมาควบคู่กับความ ความรีบเร่งความอยากอยากจะสะดวกสบายความอย่างที่ต้องให้ทันต่อเหตุการณ์ในการทำมาหากิน มันเลยทำให้ปัญหาเนี้ยมันมามันมาควบคู่กันตลอดบอกว่าน้ำท่วมบอกว่ารถติด
แล้วถ้าเราไม่ย้ายคนไปอยู่ที่นั่นมากไม่ย้ายรถติดมากๆแล้วไซเราไม่ยกระดับ ในชุมชนในต่างจังหวัดให้เทียบเท่ากรุงเทพในส่วนของค่าแรง ใช่ไหมค่าแรงในเมื่อค่าแรงบ้านเราสามร้อยที่มาบาทต่อวันกรุงเทพมาว่านี่อ่าชาวบ้านที่ก็ไม่มีงานทำเขาก็อยากไปอยู่กรุงเทพมันเลยเกิดปัญหาแออัด
พอเขาไปไปพัฒนา เขาพัฒนาเขาทำตรงนั้นดีตรงนี้ดีตรงนั้นดี ทีนี้ลูกหลานเราเนี่ยครับ หอบไปกรุงเทพหมด เพราะเมืองมัน อุดมสมบูรณ์ ไปกันเลยครับไปหาตังค์กันกรุงเทพหมดไปเรียนกรุงเทพหมดเหลือแต่คนแก่อยู่บ้าน
แต่ถ้าเมื่อไรที่ในภาคส่วนของชนบทเขามีอะไรที่เทียบเท่ากรุงเทพ พอประมาณที่จะลงพัฒนาท้องที่ท้องถิ่นอำนาจในการตัดสินใจในการบริหารท้องที่ท้องถิ่นในส่วนของอบตในภาคท้องที่ท้องถิ่นมันชัดเจนแล้วก็มันเทียบเท่ากรุงเทพเชื่อเหลือเกินว่า คนที่อยู่ต่างจังหวัดเรียนโรงเรียนดีๆในต่างจังหวัด มีโรงพยาบาลดีๆในต่างจังหวัดแล้วมันก็จะเกิดปัญหารถไม่ติด
ถึงผมตามว่า พอไปอยู่นู่นมัด ตามว่าไม่จ่ายบางบางคนไปอยู่แล้วนะ ต้องเอาตังจากบ้านนี่ ต้องไปให้
คือพ่อแม่ต้องโอนเงินไปให้ลูก
ถึงผมตามว่า นี่พอว่าแกกันแล้วมันกลับมาตายร่างไง กลับมาตายร่างมันจะมันตั้งโจทย์อยู่ที่นู่นได้
อันนี้กูจากใจที่เราอยากไปกรุงเทพเพื่อต้องการมีความรู้ในมหาอะไรดีๆต้องการพบอะไรดีๆก็จริงแต่ถ้าว่าเมื่อที่พี่ว่าส่วนนั้นลงมาอยู่ต่างจังหวัดปัญหารถติดพี่ว่ามันไม่น่าจะมี
ก็ทำไมต้องไปเลือกตั้งอะเพราะว่า
แปดปีแล้วนะครับติ่มได้ไปใจสิทธิ์ใจเสียงเนาะ
ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องที่อยู่กรุงเทพ
ใช้สิทธิ์ตัวเอง
จำเป็นจะต้องเลือกตั้ง
หอกระจายข้าวมีบ่บอกกรุงเทพนะ
อยากให้พี่น้องเขาออกมาใส่สิทธิ์หลาย
คนที่เจ้าของมองว่าน่าสิเป็นไปได้ที่สุด
เฮามาต้องมาเสียใจมาต้องมาตำหนิใครละเพราะว่าเฮาเป็นคนเลือกเองนะครับ
ถ้าเฮาบ่ไปเฮาก็เสียสิทธิ์ของเฮา
ได้คนบดีเข้ามา ก็คงจะลำบาก
เพราะว่าจะได้คนที่เราถูกใจ
เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาของตัวเก่านะ
จะได้นักการเมืองที่ดีๆครับ
ฐานจะมีโอกาสเลือกคนที่ดีที่สุดในการมาพัฒนา จังหวัดของฐานค่ะ
ว่าเราไปเลือกใคร เลือกได้ไหมคนที่เราเลือก พอได้ เราก็ได้เห็นว่า เราพอใจไหมกับที่เราเลือกก็ไปแล้ว
แต่เมื่อเราไปใช้สิทธิ์แล้วพี่น้องไม่ต้องเสียใจจะได้ไม่ได้เราใช้สิทธิ์เรารักคนไหนเราใช้มือไหนเรารักคนไหนเราไปเลือกคนนั้น เพราะฉะนั้นวันที่พรุ่งนี้ทุกคนต้องไปใช้สิทธิ์นะครับ